ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีน้องสาวแสนสวยมานั่งอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ต้อนรับน้องเมย์นะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ น้องเมย์เนี่ย เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะ แต่ว่าพี่ก็ยังติดตามเมย์อยู่ตาม
ใช่
Facebook เรื่อยๆนะครับ
แอบส่องเหรอ
แอบส่องตลอดเวลานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้อง enjoy มากไปเที่ยวไปกินถ่ายรูปแต่อาหารขนมตลอดเวลา
<laughs> ใช่ เพื่อนๆชอบกิน
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าน้องเมย์เองเนี่ยเมื่อประมาณทักสองปีก่อนได้เข้าโปรแกรม
ใช่
ที อาร์ เก้าสิบ กับผมนะครับแล้วก็ได้มาซ่อมระบบเผาผลาญนะครับ
ใช่
รวมถึงมาเรียนรู้วิธีการกินอาหารอย่างถูกวิธี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วจริงๆตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างสองปีหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน
มันรู้สึก happy อะพี่ คือจริงๆแล้วเนี่ย เมย์ <clears throat> เป็นคนที่อย่างพี่พันธ์บอกว่าเพื่อนกลุ่มใหญ่ เพื่อนๆก็จะพากันไปกินร้านไหนเด็ดร้านไหนดัง หรือบางทีเราจะ meeting กันไปเจอกันอะมันก็ต้องนัดร้านอาหารนะพี่เออก็ต้องไปกิน
อืม ใช่ใช่
<clears throat> แต่ความรู้สึกว่าเมย์รู้สึกดีมากเพราะว่าเมย์สามารถที่จะกินอะไรก็ได้อะค่ะที่เพื่อนกินนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ได้รับการโค้ชจากพี่พันธ์นี่แหละ
อ๋อ
วิธีการกินนะคะ วิธีการกินของเราลำดับในการกิน กินยังไง ยิ่งกินยิ่งผอม ยิ่งกินยิ่งมีความสุขอ่ะเออตรงเนี้ยมันสุดยอดมากๆเลยพี่
ใช่ไหมครับ โอ้แล้วเห็นว่าแบบรูปร่างเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้แบบว่าจัดเต็มมากเลยนะครับน้อง
ใช่ ปัจจุบันนี้เสื้อผ้าเป็นยังไงพี่สองสองชิ้นใช่ไหมแล้วก็จะมีแก๊ปส่วนว่างใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเมย์เป็นคนลงพุงไง
อ่าใส่ไม่ได้
อ่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กใช่ลงพุงแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันทำร้ายกันมากอ่ะ
ครับ ใช่ไหม
เออใช่เลยก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้สามารถเลือกเสื้อผ้าที่ชอบได้ไซส์เล็กได้สามารถโชว์สัดส่วนได้
โอ้
รู้สึกว่าเดินเข้าไปคือไม่ต้องกังวลอะว่าแฟชั่นมาแนวไหนเราสามารถใส่ได้
โอ้สุดยอด ใช่ครับก็ลืมบอกไปนะครับน้องเมย์เนี่ยอ่าจริงๆทำงานเป็นพริตตี้นะครับก็ทำมาตั้งแต่ยุคนานแล้วแหละยุคที่
อายุสิบเก้าอะพี่
อายุสิบเก้าเริ่มทำนะครับแล้วก็ด้วยเนื้องานเนี่ยจำเป็นต้องใช้รูปร่างหน้าตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆก็อยากให้เมย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอะไรคือจุดที่ทำให้เมย์ตัดสินใจอยากจะเข้าโปรแกรมเอ่อ
ใช่ใช่ ใช่
transform ในเก้าสิบวันด้วยกันครับ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวเมย์เองอ่ะคือถ้ามองว่าเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมันเหมือนต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วอะพี่และด้วยเนื้องานของเมย์ต้องขายรูปร่างอยู่แล้วนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือพอทำงานถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็โอเค
ครับ อืม อืม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบห้ายังโอเคอยู่พี่แต่พอเข้าเลขสาม
เป็นไงครับ
เครียด
เครียด
คือประมาณว่าตื่นมายังไม่ได้กินอะไรก็อ้วนแล้วอะพี่
<laughs> พี่ผมว่าอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะ
จริง จริงจริงแล้วคือความคิดเมื่อก่อนคือหนูรู้สึกว่าเอ่อกินน้อยๆหนูจะผอม
ใช่ไหมครับ อ่ากำลังจะถามเลยเคยอดอาหารเคยลดอาหารงดมื้อเย็นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ เพราะว่าเรามีความคิดที่ผิดมากๆว่าเฮ้ยเรากินน้อยๆดีกว่าเราจะได้ผอมเพราะท้องมันจะได้ไม่ป่องออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาใส่ชุดเราต้องมีแบบต้องแบนราบแล้วต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือเมย์ก็คือเป็นคนที่คิดผิดมาตลอดคือกินน้อยอดอดอาหาร
ครับ อืม ครับ อ่า อ่า อือฮึ อืม
เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยมารู้ทีหลังว่า
ใช่ไหม
ระบบเผาผลาญเราแม่งพังอะพี่
ใช่ไหมครับพังหมดเลย
ใช่ พังหมดเลยคือแล้วพยายามอดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันไม่ผอม
อืม
ประเด็นสำคัญแล้วเซลลูไลท์ก็ตามมา
ใช่ครับก็นี่เป็นปัญหาคลาสสิกเหมือนในคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดว่าถ้าเราอดอาหารนะครับมันก็จะเข้าไปสู่โหมดกระบองเพชรนะครับก็คือไม่ว่าจะกินเยอะกินน้อยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อ้วนแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องอดอาหารทำได้เฉพาะตอนอายุยี่สิบกว่าๆ
อืม ใช่
พอสามสิบกว่าเนี่ยอดก็ไม่ไม่ผอมแล้ว
ใช
นะค่รับอันนั้นก็คือส่วนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วสองปีผ่านไปเป็นยังไงน้ำหนักขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงใช้ชีวิตโอเคไหมเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เมย์เข้าเอ่อรับการโค้ชจากพี่พันธ์เนี่ยนะคะคือต้องบอกตรงๆอย่างนี้ว่าตอนแรกคือแบบ
ครับ
กังวลเหมือนกันน่ะเพราะอะไรรู้ไหมพี่คือน้ำหนักมันไม่ลดอะ
อ่า อ่า
แต่ที่มันว้าวมากกว่านั้นคือสัดส่วนเล็กลง
อ่า
เอวเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครอยากจะขอ before after นะพี่ <laughs> ก็แอบอายแต่จะเห็นได้เลยว่าเอวแล้วก็พุงของเมย์เนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไซส์มีซิกแพคเล็กๆ firm ขึ้น
ครับ โอ้แจ๋วเลย ใช่
แต่น้ำหนักเมย์เพิ่มมาสองโลนะแต่สองโลนั้นมันเป็นกล้ามเนื้อเหมือนที่พี่พันธ์พูดจริงๆ
โอ้ เหรอครับ อืม ครับ
อ่าซึ่งมันทำให้ปัจจุบันนี้แหละมันส่งผลให้เมย์สามารถกินอะไรก็ได้
อืม
กินกินเยอะแต่ก็ยังผอมอยู่เพราะว่ากล้ามเนื้อมันเป็นตัวช่วยเผาผลาญใช่ไหมพี่ช่วยช่วย
อืมแจ๋วเลย ใช่ครับ
burn อะไรแบบเนี้ยค่ะมันทำให้เมย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันว้าวมากๆที่น้ำหนักเราไม่ได้ลงแต่สัดส่วนเราเล็กลงเราเป็นกลายเป็นผู้หญิงที่ firm ที่ผอมแบบมีสุขภาพที่ดีซึ่งมันเทรนด์ตอนนี้อยู่แล้วนะพี่เนาะเออ
ใช่ถูกต้องเลยครับไม่ไม่เหมือนยุคก่อนนะครับที่แบบว่าต้องผอมผอมเล็กอย่างเดียวเลยนะครับแต่ยุคนี้คือผู้หญิงต้องดูดีดู
ใช่ ใช่
firm
อืม
สุขภาพดีนะครับก็
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกันนะครับว่าวันนี้จริงๆเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องในการลดน้ำหนักเนี่ยเราเราต้องเข้าใจในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่ถูกต้องนะครับการซ่อมระบบเผาผลาญนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่น้ำหนักเริ่มขึ้นเนี่ยเผาผลาญพังหมดนะครับก็วันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากที่แวะมาเจอกัน
ค่ะ ยินดีพี่
นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามีน้องที่รู้จักที่สนิทอ่ะก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วก็มาปรึกษาเมย์เมย์ก็แนะนำวิธีการกินวิธีการซ่อมระบบเผาผลาญไป
อืม เออใช่ใช่ใช่ ค่ะอันนั้นว้าวมากกว่านี้มากๆเดี๋ยววันเออจริงว้าวมาก
จริงเหรอครับ เห็นว่าเห็นว่าอีกสักพักจะมา
ใช่วันนี้นัดกันด้วย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูว่าน้องเมย์ได้ได้ส่งต่อวิธีการแบบนี้ไปสู่คนอื่นแล้วมันทำได้จริงหรือเปล่าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ